สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะ ซึ่งดาวพระศุกร์จะทำการโยกย้ายวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร และการโยกย้ายครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วยค่ะดาวพระศุกร์นั่นลักษณะของเขาจะหมายถึงของนอกกายนะ จะหมายถึงความรัก หมายถึงเงิน หมายถึงทอง หมายถึงความสุขสบาย และหมายถึงความอยากได้อยากมี รวมถึงจะพูดถึงศิลปะด้วยนะคะ นอกจากนี้ดาวพระศุกร์ยังหมายถึงเพศสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นบุคคลนะคะ ลักษณะของดาวพระศุกร์ก็จะเปรียบเหมือนผู้หญิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือคุณแม่นั่นเองนะ เปรียบได้เป็นดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะ และการโยกย้ายครั้งนี้นะคะ จะได้โยกย้ายมาเจอกับดาวหลายดวงเลย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ แล้วก็ได้ย้ายมาเจอกับดาวพระเสาร์ค่ะ ที่ดาวพระเสาร์ได้โยกย้ายเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งมาเจอกับดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ด้วยค่ะอย่างนี้นะคะ การโยกย้ายโคจรครั้งนี้อยากจะบอกเลยว่า เวลาที่ดาวมาอยู่ด้วยกันหลายๆดวงแบบนี้เนี่ย ดาวพระอาทิตย์จะส่งแสงได้ดีมากที่สุดนะคะ ก็จะบดบังแสงของดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ไป เพราะว่าดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์เนี่ยในระบบการโคจรแล้วจะอยู่วงรอบนอกนะแต่ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ยังอยู่ในวงรอบในอยู่ นั่นหมายความว่าแม้ว่าดาวพระศุกร์จะมาเจอกับดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์เองก็ยังมีกำลังด้วยตัวของดาวเองค่ะ เพราะฉะนั้นการส่องแสงการมีกำลังของดาวพระศุกร์จะไม่ได้ถูกดาวพระอาทิตย์บดบังไปนะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะพูดถึงการโยกย้ายของดาวพระศุกร์ค่ะ เราก็จะมาดูกันเลยว่าในการโยกย้ายครั้งนี้จะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ต้องขอเสริมอีกสักนิดนึงนะว่าการดูในคลิปนี้สมัยจะเน้นการดูดาวพระศุกร์เป็นหลักนะ แต่การดูดวงโดยภาพรวมนั้นควรจะดูหลายๆดาวประกอบกันค่ะ แต่เราก็จะมาเน้นกันเลยว่าการที่ดาวพระศุกร์โยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลต่อชาวเมษอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณค่ะ กระดุมพระหมายถึงการเงินการทองนะ การที่ดาวเจ้าเรือนการเงินมาโคจรอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้เนี่ยย่อมส่งผลโดยตรงในเรื่องของการงานค่ะ ดาวพระศุกร์มาอยู่ในบ้านในเรือนของดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และไม่ได้เจอดาวพระเสาร์ดวงเดียว ยังโคจรมาเจอกันกับดาวพระพฤหัส ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษมันจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงาน ที่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้นำงานเก่านำงานที่คุณเคยดีลไว้ กลับมาทำใหม่ กลับมารีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอปัญหาหรือเจอความวุ่นวาย เจอความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ โดยเฉพาะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคน และสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานในช่วงนี้นะ ต้องระมัดระวังปากเสียง ต้องระมัดระวังคำพูดคำจา ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ แต่สำหรับโดยเนื้องานแล้วไม่ได้มีปัญหาค่ะ คุณกลับกลายเป็นว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนซะมากกว่านะ โดยเนื้องานอย่างที่สมัยบอกไปมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะวุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการงาน และนอกจากนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้นำงานเก่าๆ งานอะไรที่คุณเคยทำแล้วมันยังไม่สำเร็จ คุณก็ได้ทำกลับมาทำใหม่ค่ะ นำกลับมา recheck ใหม่ นำกลับมา produce ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของงานค่ะ แต่อย่างที่บอกไปต้องระมัดระวังในเรื่องของคนให้ดีนะคะ สำหรับการเงินการทองในช่วงที่ดาวพระศุกร์โยกย้ายตรงนี้นั้น มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การต่อเติม การต่อยอด หรือว่าการที่จะเจรจาประสานงานอะไร มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ก็พยายามควบคุมรายจ่ายของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ชาวเมษนะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สิ่งที่มาอยากจะเตือนและอยากจะบอกกันนะ ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ